สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี เด้อ มื้อนี้ปีใหม่นอนหน้าเนาะพี่น้องนอนหน้ากับอ่าครูจอยน้องนิ้วแล้วก็ ลุงแกนเนาะ แล้วก็อันนี้เนาะสามคนบ่ <laughs> น้องอ้น
สาวหน่อย
น้องอ้นสิเขาเมื่อนอนบ้านเนาะพี่น้อง
อดอยู่ได้แล้วเนาะ
แม่น้องอ้นบ่ได้นอนเนาะพี่น้องบ๊อบบี้กับเขาเมื่อนอนบ้านเนาะเพิ่นบ่ได้ถือเครื่องมาพี่น้อง
อย่ามืออื่นบ่พี่
เออย่านมือถือบางเทื่อกับมืออื่นเนาะคันเพิ่นสินอน
พ้นหรือว่าหวด
ฮะ
พ้นหรือว่าหวด
บ่พบกันได เขามันเปียกอยู่แหละ หนึ่งข่าวเนาะพี่น้องนอนหน้าในรอบ
หลายปี
หลายปีคอยหังเคยนอนบางปีกายเทื่อนึงเพราะว่านอนนอนมาเล่นกับบาซุก
นอนแบบบ่ได้เฮ็ดหน้า
<laughs> บ่ได้เฮ็ดหน้าแต่ว่ามานอนเล่นเนาะ
อืม
แต่ว่าคันเทียบว่าเฮ็ดหน้าก็ตั้งแต่นอนอยู่เถียงเก่าพุ่นนะเอ้ยจ้ะ
สิบกว่าปีแล้ว
เถียงเก่าตัวเถียงเขาไผใหม่พุ่นเนาะ
อืม
สมัยก่อนเนาะพี่น้องมีแต่นอนหน้าเนาะเอ้ยจ้อย พ่อแม่พานอนหน้าตะกี้ นอนหน้าแล้วก็ไต่ตะเกียงตะกี้ ปัดเดียวนี่เนาะ ไฟก็มีเนาะพี่น้องไฟมีหอดไฟฟ้าโซลาร์เซลล์สบาย
เดี๋ยวนี้บ่หาใส่ตะเกียงได้บางเที่ยงเขาก็ แผงโซลาร์เซลล์ถ้าไผบ่ฮอดก็ได้
ตะกี้หันตะเกียงแล้วก็ตะบองตะกระบองเนาะพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวนี้สบาย ถ้วยกับท่านในรางฮะก็ขึ้นมาแต่น้ำหน้าพี่น้อง
ห้าโมงปลายแล้วนี่
มือมือแรกสิอาบน้ำอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
เห็นนะ
บ่ ตัดออกเนาะ
อืม
มือแรกเขาสิอาบน้ำอยู่ใช่
เอาละอยู่นี่แหละ <laughs> ในโอ่งนี่แหละ
องค์ตัวนี้เด้อองค์ตัวนั้น
โอ่งตัวนี้แหละ
องค์ตัวนี้เนาะ
อืม
เพราะว่าคันพ้นตกมาข้างนี้มันสิได้หลายกว่าเนาะ
อืมข้างนี้มันแห้งมันอันนี้
มันแห้งกว่า
สองนังกะสี
สองสังกะสี
สองสัว
แล้วก็ข้างไพ่มาเขาแล้วสิพาพ่อแม่พี่น้องไป
เอาของกินแดง
หาเอาของกินแรกเนาะพี่น้องเขาเห็นแบบว่า
เพราะว่าข้อยเห็นไหวแต่ของกินแดง
<laughs> ครูจอยเห็นเนี่ยเนาะพี่น้องของกินแรก แต่ว่าบ่พาบอกเนาะพี่น้องจักหน่อยจังถาไปเอาของกัน
ถ้าข้างมาเขาไว้แล้วกัน
ข้างมาเขาไว้ก่อนเนาะพี่น้องมีว่าเขาเอือจากกระเย็น
มีน้อยหนึ่งเบิดว่าจัก
มือบ่จักเนาะ
อืมอยากมืดน้อยหนึ่งเลยกระด้าง
หรือว่าบ่มืดบ่ ทิบเข่าเลยค่ะ
เนี่ยติบ พูดติบขาวตัวนั้นนะ เพราะว่าอีเมลแล้วกับปลาติบขาวตัวนั้นไว้ดิ
เอ๋อ บ่มีไฟเอาทิบเข่าเมื่อบ่
บอติบขาวอยู่บ้านก็มีตัวนี้เขากับป้าไปนั่งเลย
ป้าไปหน้าสมบ่
เออ
มือแดงมาเขาอยู่หน้าบ่
อืม
เขาทางเที่ยงอยู่บ่ว่าบ่เขา
บ่เที่ยงบันไดบ่ความล้อ
บ่ขวมติบ่
แต่ว่าก็บ่เที่ยงบันไดอ้ามันดม
ไฟสิไหม้หวดแล้วพี่น้องวันนี้
มันดม
เขาใส่พื้นหลายโพดข่อยว่าเนาะ
เอาออกอีก ข้อเสือเด้อมันอวย
ใส่พื้นลายโผด
เสื้อตัวนี้ไผเนาะผาก
เสือไอ้รุ่น
ผากลายเนาะ
ฮะ
ลายตูเนาะจะไปใส่เบิดคอยนุ่งบ่ได้
เสื้อผ้าบ่ได้ซื้อจักเทื่อพี่น้อง มีแต่เสื้อเอื้อยเสื้ออ้ายรุ่นต่อรุ่นแล้วก็เสื้อ เอฟ ซี เสื้อคันซื้อเสื้อก็ซื้อเสื้อฮะแบบสองโตโตหนึ่งสองโต
เฮาบ่ได้ค่อยซื้อเนาะเสื้อ
บ่ได้ค่อยซื้อเสื้อผ้าใส่ เสื้อ เอฟ ซี ส่งให้ก็นุ่งซ้ำสินุ่งน่ะนะเพราะว่ามัน
ส่วน ส่วนหลายแม่นเสื้อ เอฟ ซี เนาะ
เออเพิ่นส่งให้ก็หลายโต นี่ก็ส่ง เอฟ ซี ได้นี่
อืม ข่อยว่าคันบ่ค่ำเขาว่าสิลกกะถานะ
หันแหละเดี๋ยวจ้อยข่าวตัวนี้เอาด้วยวะ
อืมเอาเด้อรถเขาทำหน่อยแล้วบ่ได้อุ่นใหม่
เสียดายเนาะเขาแห้งอึดแห้งหยาบ
เฮาแฮ่งบ่มีข้าวนะกิน
บ่แม่นบูดแล้ววะ
บ่บูดดอก
บ่บูดดอก
จะซื้อข้าวกินนะเพื่อเพื่อข้าวซุมเฮาลำได้กิน
เขาเขาในเหล่ากับเบิร์ดเด้เนาะพี่น้องเขาลายอยู่ขั้นจอนนี่บ่รักขายเนาะพี่น้อง ก็คือสิก็คือสิกลุ่มกิน
กลุ่มดำนา
กลุ่มลำหน้ากลุ่มเกี่ยวข้าวพุ่นเนาะ
บ่กลุ่มก็ฮอดฮอดเกี่ยวข้าวก็เบิดหั้นนะเนาะเฮาก็ได้สิซื้อ
เก้าสอบสิบสอบโอ้ยหลายกว่าสิบเนาะ
สิบกลุ่มสอบพุ่นนะ
สิบปลาย หลักขาย บ่ว่าแต่เขาเนาะพี่น้องของเล็กๆน้อยๆอยู่เฮือนหลักไป บ่อยากบ้าดอกพี่น้องครอบครัวปีใหม่ มีปัญหาคือกันเบิดครอบครัวไผกัน
แต่ละครัวก็มีปัญหา
ต่างแต่ว่าสิมีปัญหาคนละแบบเนาะ
อืม
แล้วก็ต่างแต่ว่าบางคนเพิ่นอาจจะมีวิธีแก้ปัญหาที่มันดีแล้วก็ถูกต้องนั่นแหละพี่น้อง ไปเนาะพี่น้องจักหน่อยเดียวเฮาสิเตรียมตัวไปเก็บเห็ด กันเลยเอ้ยหลุดปากว่าเก็บเห็ด
<laughs> บอกเลย
<laughs> บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องจักหน่อยสิพาเพิ่นพี่น้องไปเก็บเห็ดเนาะพี่น้องอ่า ยามแลงๆเนาะพี่น้อง ค่ำๆ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดมาแกงกินแลง โชคดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นอนหน้าก็มี แกงเห็ดกินแลงพี่น้อง เก็บเห็ดมาแล้วก็สิหา อาบน้ำอาบน้ำอยู่โอ่ง นะดำเมื่อมื้อนี้ดำหน้าได้สามไร่เนาะพี่น้องได้สามไร่ บ่าวสุกกับน้องน้อยๆออกมาดำซอย ตากะกะ กระดกประมาณส่ำนี้ยังอีกตาหนึ่งโดยน้องเก็บเองโลด น้องอันกับน้องอ้นแม่ปอกเพิ่นเมื่อบ้านเนาะเมื่อนอนบ้าน เดี๋ยวเราไปเบิ่งเห็ดกันว่า สิได้ปานใดเนาะพี่น้องเห็ด เห็ดอยู่เบื้องคอนเบื้องนั้นพู้นแหละที่เราเคยเก็บพี่น้อง เอือจ้อย ลมบางแรงนี่จนงาไม้หักมาบอกแม่ พี่น้องบางแรงนี่ลมแห้งแห้งพี่น้อง จนงาเสือกหักลงงาหนึ่ง ลมมองผูกคุ้ยซ้ำเนาะ กกมองผูกคุ้ยซ้ำหันนี่กกนี่กกเสือกผูกคุ้ย ข้าอยู่ดอกบ่ล่มตอนตอนผูกคุ้ยเขาแรง จะผูกคุ้ยเขาแรงหรอบ่ จะผูกแรงลุ่มบ่ งาเสือกหักพี่น้องงาบักใหญ่มันนะล่ม มันล่ม นี่เด้ ยังมาไว้เนี่ย ไผสิท่านเก็บเห็ดยังมายังมา บรรยากาศยามแลงๆเนาะ บ่แม่นมันกำลังแตกบ่เอ่ยจ้อย ป๊า ให้พี่น้องเบิ่งเบื้องนี้ก่อนเอ่ยจ้อย เออ คอนนี่เนาะพี่น้องเบื้องนี้กำลังเกิดพี่น้อง เอ่ยจ้อยมื้ออื่นได้เก็บบ่ เออ ตัวนี้กำลังออกพี่น้อง เขาบ่ทันได้เฮ็ดเบื้องนะเขาสิว่าพาเบิ่งเขาสิว่าแทนแทนแทน สวัสดีป้าลุงเลยล่ะ
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีป่าลูกสวัสดีป่าลูก
สวัสดีพี่น้อง
ป้าดเอาเดี๋ยวเจ้าขอสิไปเก็บ
เก็บ
แทนแทนแทนมาทางนี้เนี่ย
เด็ดตัวนั้น เออไปพอได้ให้พอได้
ปิดตา
ปิดตา
แทนแทนแทนป้าด
ปิดตา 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 จะเห็นของดี
โอ้ พี่น้อง
บอพี่น้อง
เดี๋ยวเก็บไว้จ้อยเห็นงาบอยู่บ่
อันนี้
ป้าดเดี๋ยวจะลองถ่ายไกลๆมั้ยค่ะ
เอาเทปะ พี่เริ่มแต่พี่น้องพี่น้องเอ้ย
อืม
พี่
ของดี เห็นว่าเออเจ้าเขาถามจะอยู่ว่ามึงน่ะออก
ว่านี่คอยบ่ได้เบิ่ง ขอเบิ่งมึงเทศนี่แหละ
ถามไปเทียงเป็นยังคอนตัวนี้
ว้าพี่น้องเอ้ย
หาบ่ได้สองคน
เกือบสุดคอนหด ว้าบาบา
ป๊บ
อย่าผักเก็บน้อง
พาเฮ็ดพาเฮ็ด
เดี๋ยวดอก
เออตอนนี้ชุดถ่ายหมด
นั่งก่อนนั่งนั่งเอาหุบหนอปกน้อง
อืมอันนั้นพวกลูกนั่งเองมา
นั่งยิ้มดีๆว้าวพี่น้อง
ว้าวว้าวนี่ ว้าวดีๆที่ว้าวดีๆโอ้ยสมสอีกสม
หลายสมศักดิ์ออกลูก มื้อนี้เป็นมื้อสั้นวันดีนะเป็นมื้ออ้วมของเราสองคนนิ้วเดียวเลยเก็บ ป๊าดพี่น้อง
อ่ะคอยเด้อเพราะว่ามันอ่อน
บ่
อืม
พอดีแกงพอดีแสบเนาะ
ผู้ดีแกงค่ะบื้ออื่นมันสีใหญ่มันสีแก่โพด ดึงเสือขึ้นดีๆจุ
เริ่มเอาตัว เริ่มเอาตัวนี้ก่อน
คอยเก็บลูกเก็บเป็นหมดเถอะนี่
นิ้วนิ้วเก็บมาเป็นกับยายเก็บแล้วน้อง
เออมาให้พี่น้องเบิ่งมั้งค่ะ เออเห็ดอ่อนนะพี่น้องเออเห็ดตีนปอกมันเฮาเอิ้น
กำลังอ่อนเนาะ สัตว์สัตว์จะเป็นง่ายเหมือนจอยมาถ่ายไกลๆมั้งถ่าย
อ๋อพี่น้องขอบัวไง
คอยเด้อ อืมแม่น้องเอ้ยสัตว์งาม
เก็บง่ายนะ
เก็บอันนี้เฮ็ดง่ายเออเก็บอันนี้เออเฮ็ดอันมันเก็บง่าย
บ่คือเห็ดบดเนาะ
อืมเฮ็ดบดมันหยาบ มันแข็งตีนนะ เก็บไปหมดลูก
เก็บเป็นให้เด้อ
อืมสัตว์งามนะ
สัตว์งามนี่จะพาเก็บไว้ได้เด้อ
อืม เดี๋ยวเขาเก็บไปจุให้พี่น้องมึงหน่อยติ
ให้เอฟ ซี เบิ่งก่อนเด้อเนียว
อืม
ที่แถวมันเต็งอยากเก็บเนาะพี่น้อง
นี่เด้อ
อืม
ป๊าด นี่จะพาเก็บไว้ได้เนียวแน่เฮ้ยน้ำปาก
เอ๊ะ เอ๊ะ
น้ำนะลูก
เลย
น้ำนะยุบแยบ คอยคอยมันสิอันนั้น
คอยนิวใจเย็นนิว
<laughs>
ใจเย็นใจเย็น ไปเก็บพี่ดอก
เด้ ต้องออก
พี่พอแกงแดงนะเนาะ
พอดีพอกินแดงเนาะโอ้ยพอดีนอนหน้าบ่หลายคนพี่น้องบ่มีไผหยาด
เรื่องของช่องบัว
บ่มีไผหยาด
ช่องบัว
ป้าสัตว์งามสัตว์ดี
ช่าง
พอดีอ่อนเนาะ แกงแซ่บเลย
พอดีอ่อนจำนี่
สี่คนเนาะ
แก่โพดบ่
สี่คนมือเยอะอัดกันหมดสี่คน
พอดีสี่คนเนาะนี่เนาะอุ้ยหาคนทั้งถามหน่อยดิ
อันนี้ เรื่องคืนนี้ที่กดนะ
คนดึงขึ้นแน่น้อง
<laughs>
เดี๋ยวมันสิติดลิขสิทธิ์ กดจอนมีลิขสิทธิ์
ไปพี่น้อง พี่พี่น้อง
ป้าด
เฮ็ดนี่ป้าแก่บ่แซ่บนะแต่ว่าเฮ็ดบดมันแก่มันแซ่บ
เจ้าเจ้ามาเว้นนี่มันมันพอดีบ่มันหน่อยอยู่บ่เจ้า
มันหน่อยกว่านี้น้อยนึงน้อยก็น้อยได้เติบใหญ่ว่าอีเดะ
ว้าย คันฝนตกนี่ออกเลยได้พี่น้องเฮ็ด
ได้กินเด้อไอ้พ้นโตแล้วก็เอาเนาะ
ได้กินเลย มันมันเป็นเห็ดที่แบบเนาะ
เกิดง่าย
เกิดง่าย
ใหญ่ไว
เกิดง่ายง่ายไวพี่น้อง โอ้ยเอาหน่อยๆเอาเลยซะเหมือน
เอาเด้อโดดเบื้องนี่ค่ะ
มันแก่เนาะมันเริ่มแก่ ขันเข้าไปมันเอ้ยนิวจะเก็บมันสันติเนาะ จะบิดติเนาะ
เขาเอาเมื่อสองดอกขยะมันแก่เขาเอาอยู่สวนนะผู้
ใจหายใจขวมน้ำมด
พี่ละ
นี่แหละ
ก็เห็นแล้วก็เห็นแล้ว
เห็นเนี่ย
ก็เห็นแล้วปลาโหลดปลาโหลด
เห็นเด้
น้องกระยานตึกบ่ได้เก็บเพื่อน
พี่ เบื้องนี่ให้มันเบื้ออื่นผู้
แต่
ซุ่มหน่อยๆเห็นว่าทางเกาะดอกกำลังแตกขึ้นจากคอน
พ่อแกงอยู่บ่เอ่ยจ้ะ
พอแกง
ป้าดพี่น้องสัตว์งาม ของดีของดีเนาะพี่น้องพอของดีมื้อนี้
สีอินเดียก็กระตาดดีนะ
ฮะ สีคือกันเนาะ
บอกนะฮะ สีคือกันกระตาด
สีคือกันก็กระตัดนี่อย่าเก็บอย่าเก็บ
อย่าเก็บตัวเก็บ พ่อเก็บพ่อว่าเก็บ
หมอนี่อย่าเก็บน้อง
มันดอกน้อยบ้างนะดูพ่อพ่อ
ใส่กระเจ้าเบื้องนี่มีบ่
นี่มันมีแต่ว่ามันอือมันสิพอดีนี่ มันกำลังแตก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 นี่
เออ
ก็เอาเมื่อสองดอกได้ดอกใหญ่หน่อยนี่เอาหน้าเจมา
หมดแล้ว
วันนี้ไปเก็บนั่นสิบ่พอแกงได้บ่อื่น
ไปใส่แกงมาใหม่ฉันบ่พอแกง
เออถามบ่พอแกงใส่แกงหน่อไม้เนาะ สิกบมากินแกงหน่อไม้อีกเด้อพี่น้อง มื้อนี้กินแกงหน่อไม้ปะเอามาแกงพี่น้อง
ไปละยัง
ไปนิ้ว
เมื่อเพื่อว่าเขาหมดแล้วจ้ะ
พอแล้วฮัลโหล
ป๊าดพี่น้อง แจงอยู่บ่เอื้อจ้อย
ระวังเด้อ
ถ้าถามบ่แจงก็ชี้ยับๆมาข้างนี้จักหน่อยเด้อ
เด้อ แจกนะ
ค่ำเลยพี่น้องค่ำเลย
เสียงกบเสียงเขียดหน่อยก็ห้องสนั่น
เออเสียงเขียดหน่อยบ่ได้นอนหน้า แต่เฮิงเลยบ่ได้นอนแต่ว่านอนเฮ็ดเวียกนอนหน้านะ
เสียงเขียดจีน่าอะไรของมัน
เสียงเขียดเสียง บ่มีเสียงกบนะอุ้ยขี้เข็บขี้เข็บขี้เข็บ ปล่อยมันไป
จีเข็บได้ได้แต่มันยังแดงพื้นไตเขาแดงพื้นนี่นะ
สูตรมันนี้ ขี้เข็บมันหลายหลาย
จีเข็บไม่งอดได้
ยายะสีขามันนี่
อย่าขาดที่น้องไผสิไปขา ปล่อยมันไปมันก็อยู่แต่มันเฮาก็อยู่แต่เฮา
มันชีว่าครบฮะ
สัตว์สัตว์งามเนาะเกิดจ้ะเนาะ งามได้งามดีพี่น้อง
งามเอาดี
มา แต่ว่าไม่เปียกแต่ว่าไม่ได้ลงน้ำ บงบง
หกโมง ยางโอ้เสือพอดีงามนะเฮ้ย
แล้วก็ขออาบน้ำบ้างแม่
ใส่พอดีงามเนาะเกิดจ้ะเนาะ
เออไม่ต้องว่าขออาบน้ำเด้อ
เออ เออเจ้าแม่อาบให้
อาบรถนอนอาบรถ
อาปอแม่ก็ได้
เออทาพร้อมกันก็ได้
เออขออาบก่อนจ้ะ
เออก็สิอาบคือการเสียน้ำอยู่โอ่งพี่น้อง
อาบน้ำอะไรเนี่ย
กูจะอาบน้ำอยู่โอ่งแล้วไหมนะ
อืมนั่นปุ๋ยเนี่ย แกงสปานิ
ใส่ปลาแห้งเนาะ อุ้ยจะหน่อยจังสิไปเอาบะขาม
ปลานิ่นแดดเดียว
เออสิใส่ผักขาดเลยสิไปเก็บผักขาดค่ะ ข่อยว่าสิเฮ็ดคลิปอันนี้อ้อม
ขาดอะไร
แปลบักขาวก็เด้อแม่
ผักขาดแต่เหิงแหละแต่ช่วงสาปลา
ฮะ
แปลบักขาวก็เด้อ
ผู้พี่น้อง
จะไปเอาอะไรบ่
เอาบ่ได้ดอกเนียว
จะเอาอะไรดอกลูก
อะไร
ฝนตกลงไปเอาดอก
ตั้งแต่เฮ็ดคลิปผักขาด เอฟ ซีถามก็เด้อบ่ได้อันนี้
ไปใช้ไอ้แกน ขอมาเร็ว เออ
คันเฮ็ดมันเป็นสีก็งามแต่เนาะก็จะเนาะ
งามแหละ
งามเด้อพี่น้อง
งามงามพี่น้องเฮ็ดธรรมศาสตร์เนาะ
แม่มามา แม่แม่
นะ
ธรรมศาสตร์เกิดเองเนาะ
เกิดเอง
แม่นะมาบอกมา
เฮ็ดเกิดเองตามธรรมศาสตร์
โดย แต่ว่าถ้าเอาค้อนมาไว้เนาะบ่หันไปซะเนาะตะกี้แห้งได้แต่ปีคอนตัวนี้มันน้ำท่วมได้ไป
ห้ามมาไว้เที่ยงเขาเป็นยังวะ <laughs> มันก็มันก็บ่ได้ไกลจากเที่ยงปานใดคันน้ำท่วมเนาะพวกผูกไว้เนาะ
อืมน้ำได้ไปเนาะ เนาะ
ฉันได้ไป
ตะกี้แห้งคอนแห้งหลายแต่ว่า คอนอยู่หน้าเฮานี่เนาะได้อีดี
มันเป็นไม้อิหยังก็กระจอยคอน
ไม่ห้างแห้ง
เออเขาบ้านนี่เอาเลื่อยมาตัดเอาไปยังว่าไม้หางแหงทุกคนอยู่หน้าเฮาหลาย
กกหน้าเฮายังได้ได้กกห้างแห้ง
ค้อนที่ออกง่ายที่สุดก็คือค้อนไม้ตัวนี้เนาะเอ๋ยจ้ะเนาะ
มันมีเสือเห็ด
บอกมึงนะฮะ เฮ็ด
บ่ หันเด้
ลืมบอกอีดี
เจ้าก็เห็นบ่
เออ
เดี๋ยวพอดีแกงซ้ำนี่
พอดี
แต่มันดื้อคักลืมเนี่ยชั่วโมงไม่โคตรเอาใส่ก่อน
โอ้ยขอแนบอยู่นะฮะ
เขาเห็น
คันเห็นคน
เนี่ยกบยังเขียดกันคืออันนี้
กายค้อนตัวนั้นมาแล่นไปใส่บ่
ขอแนบเห็นก่อน ขอแนบเห็นคน
เขาลืมอีดี
กับว่าไก่คนเขาจะเจอปะนะ
บางเพศนี่ก็เห็น
เออเห็ดข่อยเด้อ
เห็นบ่บางหารกู
เห็น
สิวะ
คือกันเขามาไก่เฮ็ดเฮ็ดข่อยเด้อเฮ็ดข่อยเด้อเขาว่าถ้าได้เก็บแต่แท้เขาบ่เห็นเขาอย่างนี้โอ้พวกเขาเลยมั่ว
เฮาก็ระแวงไปเองย่านคนเห็นเนาะ
ว่า บ่เคยได้กินเฮ็ดอันนี้ก็อยากห่วงเลยเฮ้ยอย่าเฮ็ดข่อยเด้อเฮ็ดข่อยเด้อแต่แท้เขาบ่จักว่าเฮ็ด
เออที่จริงเฮาบ่ต้องตัดตีนออกหลายก็ได้เด้อ
น้อยหนึ่งเลยขอตัดค่ะตัดตัวดำๆมา
ข้อยได้ตัดออกหลาย
บ่ตัวปอกปอกมันเขาก็ออกน้อยเดียวปอกมันเขาบ่ได้ออก มันหลอก
ปอกมันเฮาก็บ่ได้เอาออกได้
อืม ตัวมันเป็นตีนปอกนะ
บ่ได้มาบ้านนะพ่อถามหน่อย
เฒ่านอนนาบ่ นอนนาก็ดีพอได้มีหมู่
เผาไก่ ย่านอันนั้น จักไก่สินอนไสเพิ่นว่า
ถามหันทั้งไก่ทั้งหมาดอกแล้วฮะ
ตายที่โจรสิวนก็ต้องไก่ ระวังอย่าเฮ็ดเด้อเดี๋ยวมันตกใส่หัวเด้อห้ามเด้อ
โอ้โหอ่ะ
ล้างแล้วแกงกินแลงเนาะพี่น้องแซ่บ
โอ้
สิได้ถ่ายคลิปอยู่แกง
ถ่าย
มันคือสิมืด <laughs> มีแนวนะ
มืดก็มีแพทนั่นดิโทรศัพท์
โอ้แพทโทรศัพท์เอาเนาะ
แพทโทรศัพท์แฮ่งแจ้งแล้วค่ะ
บ่ มันก็แต่เกียงกินข้าวเนาะ
ไฟกูเด้
ไฟโคมก็มีไฟอันนั้นเด้โซลาร์เซลล์ เอาหั่นเด้
เออเสียงบ่แดดมันสิสาดได้อยู่บ่
เออโซลาร์เซลล์แต่ว่าบ่แดดเนาะ
มันบ่แดดมัน
บ่มีแดดสองมื้อแล้วพี่น้อง
แต่ก็บ่มีผลนะบ่มีแดดก็ดี
บ่มีฝนฝนก็ยิบๆยับๆตกมาแห้งก็บ่เนาะเอื้อเจ้าเนาะเผาอันนี้เนาะ
<laughs> มันคือ ขาวดำมันแล้วเนาะ
ดำนาอยากดำนา เอาเขาเพิ่นสิกแล้วเว้ยจักหน่อยจังสิสิก นอนนาในรอบ
หลายปี
หลายปีพี่น้องเอ้ย
นอนหน้าแบบเฮ็ดหน้านะเนาะ
นอนนาแบบเราเฮ็ดนาเนาะ บ่ได้เฮ็ดนามาหลายปีแล้วเนาะ แต่ผู้คน
ก็ออกมาหน้าคูปีเขาเลี้ยงกล้วยเลี้ยงงัวอะ
แม่น
เฮ็ดหน้าแต่กูเห็น สู้อยู่หน้ากูมึง
บ่ได้ออกบ่ได้เฮ็ดนาออกมานาคุมื้อ <laughs> ออกมาน้ำ
ขอเขาให้ลูกแข
ออกมานำควายนำอันนี้ทีเด้อพี่น้อง มาเลี้ยงควายนำควายนำงัว ถ้าบ่มีควายบ่มีงัวก็บ่ได้ออกเนาะ สิเข้าก็
แจกเงินหนึ่งไหม
แจ้งอยู่บ่
เออ
แจกอยู่ดอกนั้นเหมือแต่ได้
เจ๊เอ็งมาเบิ่งไหม
บ่
ดีเนาะ
เออแจ้งเติบ แต่ยังแจ้งอยู่เลย
มันเก่ง
เพราะว่าตะเวนมันก็ยังอันนี้อยู่ที่ฝาบางตะเวนเนาะ
มันยังแดงอยู่เนาะ
หกโมงกว่าเลยได้บ่แม่นบ่
มันยังสีผายังแดง
แนวช่วยเขาอยู่ไสบัด
แม่ยังแม่
กระตาเท่าแน่ว่ามีเอาเสือเขา
บ่บ่มีในติดกองหวนบ่
ยังอยู่ทางล่างจ้าแม่
โอ้โอ้เอาบ่วงเอา
หันหันยังอยู่
แล้วก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องย่านคลิปมันยาวหลายเนาะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามื้อแลงสิกินแกงเห็ดแซ่บๆเนาะพี่น้องสินอนนาบรรยากาศนอนนาพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย